ฮะ ไบรท์หายไปไหน ไบรท์หายไปไหนก็ไปดูสิว่าเขาไปไหนไปอยู่ฝรั่งเศสแล้ว
ใช่ค่ะ
พี่สาวเขาคือพี่บุ๊ก มีแฟนสามีอยู่ที่โน่น
เมืองวูเร่
แล้วก็เป็นไร่องุ่นนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทำไวน์
นะทำไวน์จริงๆเลย
เออนั่นนั่นนั่นนะไปดูคลิประหว่างรอท่านผู้ชมท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์สักนิดหนึ่ง เพื่อจะได้ส่งต่อกันนะ
เราไม่เห็นบ้านมันต้องมาทางนี้ นี่ นี่เป็นสวนของที่บ้านเรานะคะ อันนี้เราทำ Airbnb สนใจมาพักได้ค่ะ ต้นเชอร์รี่ ต้นแอปเปิ้ล
อืม น่าจะเป็นองุ่นใช่ไหมตะเกีย
อ่านี่ใช่ค่ะน่าจะใช่นะ
ไม่ใช่ชัยแมดแคทใช่ไหม อันนั้นเขาเป็นองุ่นทำไวน์นะ
เหมือนทำไวน์
เอานี่ หนีพี่ยุทธไปเที่ยวเนี่ย อ่าข้อที่หนึ่งไปเยี่ยมพี่สาวผิด ข้อที่สอง ไปทำลูกถูก
ถูก
อันนี้ท่านผู้ชมบอกมาผมไม่ได้พูดเอง ให้น้องก็ไปเถอะท่านผู้ชมให้เขาไปพักผ่อน หักโหมทุ่มเททำงานหนัก แล้วพี่บุ๊กไง
ค่ะ
อ่าเขามีกันสองพี่น้องเนี่ย
อืม
มีหลานสองคน
ทีน่าใช่ไหมคะแล้วก็ทีโอใช่ไหมคะ
อืม นี่ อ่ะปล่อยเขาไป
เราไม่เห็นบ้านมันต้องมาทางนี้
เดี๋ยววันไหน
นี่
เวลามันต่างกันไง ไม่งั้นจะโฟนอินให้ร้องเพลง
เป็นสวนของที่บ้านเรา
คันที่อะไรนะ
เราทำ Airbnb
อ่า Home ค่ะ
อ๋อ
ใจมาพักได้ค่ะ
Country Road
อ่านั่นนั่นนั่น
Take me
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องไบรท์ถึงจะอยู่ที่นั่นก็พร้อมให้แหกคีย์มาเลยเอาไม่ใช่ให้ส่งเสียงมาเลย อ่าพี่สาวถูกลอตโต้ฝรั่งเศสไหม ไม่ ถึงถูกก็ไม่บอก และดูจากสภาพบ้านคงไม่ถูก อันนี้เป็นแบบอบอุ่นนะ
ใช่ค่ะเป็นบ้านแล้วก็มีแบบไร่องุ่นทำไวน์จริงๆเลยพี่ไบร์ทบอก
ใช่ไหม อ่า อ้าวดูภาพ อันนี้ผมก็ไม่รู้หรอกผมก็รู้แต่ว่าน้องไบร์ทมาลาพี่ไปเยี่ยมหลาน
ค่ะ
แล้วไปหาพี่สาว เพราะพี่สาวย้ายไป ลงหลักปักฐานอยู่ที่ฝรั่งเศส อาเป็นชานเมืองปารีสใช่ไหม
เมืองวูเบร่ค่ะ
ใกล้ๆกับปารีสสักสามชั่วโมง
ทาง ถ้าตุนกดดูมันจะอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของปารีสอะค่ะวูเบร่เป็นแถวนั้นก็จะผลิตองุ่นทำไวน์หมดเลย
อ๋อ อ๋อนี่นี่นี่ อ่าผมก็เพิ่งมารู้วันนั้นในกรรมกรนั่นแหละว่าอ่าคุณแม่เนี่ยได้ฝากไปบอกว่าไปผลิตมาเลยนะ อ่าเขาที่นั่นเขาผลิตไวน์แต่ที่นี่จะไปผลิตอะไรกันเหรอ อ่าบางท่านบอกแล้ว ไม่ปารีสก็ไอเฟล
อืม
หรืออะไรนะอะไรนะชื่อเมืองอะไรนะ
วูเบร่
ฮะ
วูเบร่ วูเบร่
เรียกยากอ่ะ ฮะ เออนี่ นี่รายการแบบที่แบบผูกพัน เรารายงานต่อเนื่องเลย
ค่ะ
เออน้องไบรท์ เอาบังเอิญคุณอ้อยเขาอยู่ที่นี่นะ
คุณอ้อยอยู่ปารีสเอ้ยอยู่ฝรั่งเศสใช่ไหมคะ
ไม่ตอนนี้อยู่ที่นี่
ตอนนี้อยู่เมืองไทย
ให้ปากคำอยู่
ค่ะ
ไม่อย่างนั้นจะไปบ้านคุณอ้อยนะ
อ๋อ <chuckles>
<laughs> ท่านผู้ชม อ่ะเริ่มสะสมยอดมาแล้วขณะนี้